สามเหตุผลที่ทำให้ตะกร้าของเราโดนปิดมากที่สุดจากการที่ TikTok เนี่ยมีการสรุปมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่โน้ตนะครับจะมาขยี้ประเด็นให้ทั้งหมดเลย รับรองว่าใครที่ดูคลิปนี้จบตะกร้าของคุณจะปลิวลดลงอย่างแน่นอนครับ ทุกคนได้ตามข่าวหรือเปล่าว่าตอนนี้ทาง TikTok เขามีการสรุปว่าอะไรคือ สิบ เหตุผลที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตะกร้าของเราปลิวมากที่สุด เพราะเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดของคนที่ทำโฆษณา หรือคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok Shop นั่นก็คือปัญหาตะกร้าปลิวที่ตอนนี้หลาย ๆ คนก็เจอ พี่โน้ตก็เจอลูกค้าพี่โน้ตก็เจอทุกคนเจอเหตุผลเดียวกันหมด ซึ่งเรื่องนี้แหละครับทาง TikTok เองเนี่ยก็รู้นะว่าเราเนี่ยกำลังตามหาคำตอบ เขาก็เลยสรุปมาให้เราทั้งหมด สิบ สาเหตุ แต่ว่าพี่โน้ตเนี่ยขออนุญาตเอา สาม สาเหตุหลัก ๆ ที่พี่บอกได้เลยว่า สาม เรื่องนี้ถ้าเราแก้ได้ อัตราในการปิดตะกร้าของเราเนี่ยจะลดลงอย่างมหาศาลเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง การทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรา บางครั้งเนี่ยเวลาเราไปลงสินค้าใน TikTok Shop เราอาจจะไปเผลอว่าสินค้าเราขายดีอันดับหนึ่งยอดขายมากที่สุดในประเทศไทย สินค้านี้ช่วยลดสัดส่วนเร่งเผาผลาญไขมัน สิ่งที่พี่โน้ตพูดมาทั้งหมด เป็นสิ่งที่ห้ามทำแล้วก็ห้ามพูดใน TikTok Shop บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเผลอว่าเฮ้ยร้านเราขายดีจริงๆเนี่ยเราก็อยากจะบอกว่าร้านเราขายดี แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นการทำผิดกฎของ TikTok นะครับซึ่งเขาเนี่ยไม่อนุญาตให้เราทำแบบนี้เพราะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งประเด็นตรงนี้เราต้องแบ่งออกเป็นสองประเด็น ถ้าเป็นสินค้าหมวดลดน้ำหนัก อันเนี้ยเป็นหมวดสินค้าที่ห้ามขายโดยเด็ดขาดเลย เพราะว่าต่อให้เราจะยิงโฆษณาไปแล้วมันผ่านไปเนี่ยจากประสบการณ์พี่โน้ตที่ทำกับลูกค้าไม่เกิน เจ็ด วันครับเราจะโดนปิดตัวตะกร้า เพราะฉะนั้นพี่โน้ตแนะนำให้เราหลีกเลี่ยง การเอาสินค้ากลุ่มลดน้ำหนักเนี่ยไปขายใน TikTok Shop เพราะว่าตอนนี้ยังถือว่าเป็นสินค้าต้องห้ามที่เขาไม่อนุญาตให้เราเนี่ยไปทำการขายใน TikTok Shop ได้นั่นเอง แต่ประเด็นเรื่องที่บอกว่าทำไมเราถึงพูดว่าสินค้าเราขายดีอันดับหนึ่งลองคิดดูง่ายๆ ถ้าพี่โน้ตขายเซรั่มแล้วพี่บอกว่ามีนวัตกรรมตัวหนึ่งที่พี่โน้ตอ่ะเป็นเจ้าเดียวที่มีในท้องตลาด แบบนี้ก็จะทำให้คนที่เขาเนี่ยมีนวัตกรรมตรงนี้เหมือนกับเขาเนี่ยก็จะเสียเปรียบเพราะว่าเขาไม่ได้พูดแต่เราเลือกที่จะพูด เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราเป็นอันดับหนึ่งมีนวัตกรรมหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกแบบนี้ครับมันเข้าข่ายที่จะเกิดข้อพิพาทได้ อันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ทาง TikTok เนี่ยก็เลยไม่อนุญาตให้เราสามารถที่จะพูดแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราเนี่ยขายดีอันดับหนึ่งจริงๆ ทาง TikTok เขาบอกกับเราว่าเขาอนุญาตให้เราพูดได้นะ เพียงแต่เราจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าสินค้าของเรานั้นมีใบรับรอง หรือมีกระทรวงใดก็ตามที่ยืนยันว่านวัตกรรมตรงนั้นเป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวที่เราได้มาจริง ๆ นั่นเองครับ และประเด็นข้อที่ สอง นั่นก็คือการซื้อขายที่ไม่เป็นธรรม การซื้อขายที่ไม่เป็นธรรมของ TikTok หมายความว่าอย่างพี่โน้ตยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยละกัน สมมติว่าพี่โน้ตเนี่ยขายเซรั่มให้กับลูกค้า แล้วพี่โน้ตเนี่ยมีการบอกกับลูกค้าว่าถ้าใครก็ตามที่ให้รีวิว สอง ดาว จะไม่รับเคลมทุกกรณี หรือในทางกลับกันถ้าใครที่ให้ ห้า ดาว พี่โน้ตจะให้คูปองส่วนลดเพิ่ม แบบนี้เขาเรียกว่าการซื้อขายที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งเรื่องนี้เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยทาง TikTok เนี่ยซีเรียสกับเรื่องนี้มาก แล้วหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเวลาที่เราเนี่ยแชทคุยกับลูกค้าทาง TikTok เนี่ยเขามีการเก็บข้อมูลตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นหลายคนก็คงอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยเขารู้ได้ยังไงวะว่าฉันเนี่ยมีการไปขู่ลูกค้าว่าอย่าให้คะแนนต่ำกว่า สาม ดาว เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยทาง TikTok เองเนี่ยเขามีการเก็บ Data ในการที่เราคุยกับลูกค้าใน Inbox ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันเนี้ย เราห้ามพูดแบบนี้เพราะว่าการพูดแบบนี้ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งคือเรากำลังข่มขู่ลูกค้าอยู่นั่นเองและข้อที่สามข้อสุดท้ายครับการที่เราขายสินค้านั้นอาจจะไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของแบรนด์ให้ขายยกตัวอย่างเช่นพี่โน้ตเนี่ยขายเสื้อตัว Versace ใน TikTok Shop ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีใครไปร้องเรียนเนี่ยอันนี้พี่โน้ตก็อาจจะขายได้แต่วันดีคืนดีสมมติว่า Versace Thailand เขาไม่เห็นว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆเนี่ยมีคนเอาเสื้อของเขามาขายใน TikTok Shop ซึ่งเขาอาจจะไม่อนุญาตให้คนเอามาขายแบบออนไลน์แบบนี้เขาก็จะเอาตัวเครื่องหมายการค้าของเขาเอามาส่งให้กับทาง TikTok Shop แล้วให้ทาง TikTok Shop นั้นเนี่ยทำการปิดตะกร้าของพี่โน้ตซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าที่เราตะกร้าปลิวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสินค้าที่เรารับมาขายเนี่ยอาจจะโดนเจ้าของสินค้าที่แท้จริงเขามีการยื่นเรื่องโต้แย้งให้เราโดนปิดตะกร้าใน TikTok Shop นั่นเองส่วนใครก็ตามนะที่บอกว่าเอ้ยสินค้าที่เราเอามาขายเราได้รับอนุญาตจากเจ้าของแบรนด์เรียบร้อยแล้วอันนี้พี่โนแนะนำว่าให้เราเอาหนังสือรับรองหรือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าเอามายื่นให้กับทาง TikTok Shop ถ้าทางเจ้าหน้าที่เขาเห็นเครื่องหมายการค้าหรือว่าใบอนุญาตจากเจ้าของแบรนด์เขาก็จะเปิดให้เราเนี่ยทำการขายสินค้าต่อได้ใน TikTok Shop นั่นเองและนี่แหละครับคือสามข้อสามสาเหตุหลักที่เราเนี่ยโดนปิดตะกร้ามากที่สุดในตอนนี้พี่โน้ตอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าตัวพี่โน้ตเองก็โดนด้วยเช่นกันลูกค้าพี่โน้ตเองก็โดนด้วยเช่นกันเราเองจะต้องเรียนรู้กฎระเบียบว่าเขาห้ามทำอะไรไม่อยากให้เราทำเรื่องไหนก็พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องนั้นไปแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันยังมีอีกต้องหลายข้อนะครับเอาไว้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้พี่โน้ตเนี่ยมาเล่าข้ออื่นๆที่ยังเหลืออีกเจ็ดข้อเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมครับว่าสนใจและเดี๋ยวพี่โน้ตนะครับจะทำคอนเทนต์ออกมาเล่าข้อที่เหลือให้ฟังครับแล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ